วันนี้ออกมานาเหมือนเดิม มาเอาหญ้าให้น้องวัว พอดีได้เม็ดแตงโมจินตลามาประมาณ หยุมมือหนึ่ง ก็เลยจะมาขุดหลุมปลูกในขอบบ่อเรา ที่นา ปลูกทิ้งๆไว้เนาะ เผื่อได้กิน ก็ปลูกห่างกันประมาณ เมตรหนึ่ง ปลูกสัก20ขุมพอ ใส่ขุมละ 5-6 เม็ด เผื่อได้กินไม่ใช่อะไรหรอก ช่วงนี้ความชุ่มชื้นมันเยอะ เพราะ แต่ก่อนผมไอ้คุมฟางไว้ไง เอาฟางเศษๆที่น้องวัวกินแล้ว เอามาโรยโรยโรยไว้ในขอบบ่อ ดูดิเม็ดข้าวมันเกิดใช่ไหม แต่มันเป็นไรเดี๋ยวก็ปลูกแซมแซมไป อันนี้ก็เป็นหญ้า เนเปียที่ผมปลูกไว้ เดี๋ยวถึงเวลาก็ค่อยตัด เนาะ บรรยากาศตอนเย็นก็ดีครับปลาก็วิ่งเล่นกินเหยื่ออยู่ ก็ทำไปปลูกไปเนาะ เผื่อได้กินเนาะครับเนาะ ช่วงนี้มันหน้าฝนปลูกอะไรก็เกิดดี นี่ก็ผักติ้วผมนะผักติ้วซื้อมาต้นละ20 บาท ตอนนี้ก็โตแล้ว2 ปีนี้ ต้นชูรส แล้วก็ผักทอน ผักคุณทอนไอ้อันนี้ผักอีหลำ อันนี้ผักอีหลำก็สวยนะ ผักกลำผักอีหลำ ยอดดูยอดดิ ใส่ต้มมันเนี้ย ดี ก็จะบวบนั่นก็บวบไอ เป็นบวบพันยาวแต่ว่าผม มันเกิดเองมันก็งงเหมือนกันหมากผมตายหมดไหม ไอ้หมากผม ไม่รอดเลยเหี่ยวเฉา เนี่ยบวบ เต็มเลยเกิดเต็มเลย แตงไทยก็มี เนี่ย แตงไทยก็ เกิดมั่งไม่เกิดมั่งมันอยู่กับไอ้เนี่ย แต่บวบเยอะเลย บวบเกิดเองนะครับบวบเกิดเอง จะติดลูกหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวคอยดูกัน ทำแบบ เรื่อยเปื่อยผสมผสาน มะนาวจะรอดไหมเนี่ยถ้าต้นอันนี้มาคุมหมด ต้นบวบ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้านี้ก็ค่อยปลูกใหม่ไป เนาะ บรรยากาศยามเย็นครับ 5 โมงเย็น ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชม เดี๋ยวปลูกก่อนมันจะค่ำก่อน กระท่อมน้อยปลายนา